มาครับคุณผู้ชมวันนี้พามาดูเจ้ากระบะสุดแกร่งค่าย Isuzu กันหน่อยแล้วกันนะครับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า X Series คุณผู้ชมนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะรถหน้าใหม่ปีใหม่โฉม All New นะฮะตัวพิเศษ X Series นะครับจะสวยแค่ไหนนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะสภาพยังไม่ได้เก็บงานสักเท่าไหร่นะฮะยังเก็บไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็มาถ่ายให้คุณผู้ชมดูก่อนเลยนะฮะว่ารถสวยแค่ไหนนะครับ ก็ใครที่อยากได้รุ่น X Series นะฮะตามผมไปดูต่อรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับ วันนี้พวกผมเซลล์หนวดทอโต้อีกแล้วเช่นเคยคุณผู้ชมนะครับวันนี้นะฮะพามาดูกระบะโฉมหน้าหล่อ All New ปี สองพันยี่สิบสองคุณผู้ชม กับ Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว X Series นะฮะปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ สีดำเดิมโรงงานคุณผู้ชม สภาพสวยกริบนะครับผมจะสวยแค่ไหนวันนี้เดี๋ยวผมพาไปรับชม ป้ายแดงเนี่ยเป็นล้านคุณผู้ชมคันนี้นะฮะแต่ว่ามือสองเนี่ยเหลือเพียง เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชม กับรถปี ยี่สิบสอง นะฮะราคาหายไปจากป้ายแดงเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วนะครับใครที่สนใจอยู่นะครับผมก็ติดต่อหาผมเบอร์โทรด้านล่างได้เลยเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่ารถสวยแค่ไหนนะฮะดูลิ้นกระจังด้านหน้าก่อนเลยคุณผู้ชมดูนี่สังเกตดูนะฮะถ้าเป็นตัว X Series เนี่ยจะเป็นเขี้ยวสีแดงแบบนี้โลโก้สีแดงแบบนี้นะครับโอ้โหอย่างจี๊ดนะคุณผู้ชมสีดำนะครับยังเก็บงานไม่ได้ละเอียดมากนักนะครับแต่ก็เดี๋ยว ถ่ายก่อนเลยนะฮะกลัวจะมีคนมาจองไปซะก่อนนะครับเลยถ่ายออกมาดูก่อนเลยคุณผู้ชมนะฮะคันนี้ต้องบอกได้เลยว่าสุดจริงนะครับทะเบียน สามหนึ่งเจ็ดศูนย์ กรุงเทพมหานครคุณผู้ชมได้ป้ายนี้ไปเลยนะฮะ ไฟเฟยเป็น Full แอล อี ดี หมดแล้วเรียบร้อยนะครับผมมีเซ็นเซอร์มีอะไรให้พร้อมนะครับไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวนะครับ ด้านล่างสวยงามกันชนด้านล่างนะครับไร้ริ้วรอยการขีดการขูดการชนมาเลยนะฮะ ฝาโปร่งเดิม นะครับมีสติ๊กเกอร์ X Series พาดตรงนี้นะครับโลโก้ตัว X แต่สติ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ใหม่มันคุณผู้ชมดู เห็นไหมมันลอกมันล่อนมันอะไรไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะติดให้ใหม่นะครับเบิกศูนย์นะมาติดให้ใหม่นะครับสำหรับสติ๊กเกอร์ตัว X Series นะฮะ ไม่มีปัญหานี่แล้วก็ตัวนี้นะครับ รอยต่อรถแนบสนิทนะฮะซุ้มล้อโป่งล้อคมคมเดิมๆแบบนี้นะครับชุดล้อนะครับผมเป็นล้อเอกลักษณ์ของ X Series เลยขอบ สิบแปดคุณผู้ชมแม็กอลลอยสีดำล้วนนะฮะ สวยจัดเป็นแม็กหกก้านนะครับผมแล้วก็ดิสเบรก เอ บี เอส คู่หน้านะฮะคันนี้ยางได้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม เป็นยาง Goodyear นะครับผม นี่คุณผู้ชมนะฮะ Performance เอส ยู วี เหมาะแก่การลุยนะครับผมนี่รับน้ำหนักสูงๆนะฮะยางตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีโช้คอัพช่วงล่างเดิมๆคุณผู้ชมนี่มาร์คสีเดิมโรงงานอยู่ครบ นะครับ ช่วงล่างเดิมโช้คอัพมี mark นะฮะคุณผู้ชมดู ใหม่มากนะครับคันนี้นะฮะเดี๋ยวลองสปาเก็บงานอีกนะครับพวกสนุงสนิมเนี่ยเดี๋ยวผมขัดให้นะครับหายแน่นอนคุณผู้ชมนะฮะปัดน้ำฝนเป็นระบบหน่วงเวลานะครับ แล้วก็ กระจกนะฮะติดฟิล์มให้และรอบคันเป็นกระจกเดิมนะครับกระจกหูช้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้านข้างตัวรถผิวพรรณสันเหลี่ยมสวยๆแบบนี้นะครับเป็นสีดำเดิมโรงงานสี่ประตูยกสูงนะครับ เกียร์ Auto คุณผู้ชมนะฮะคันนี้ แล้วก็กุญแจได้เป็น smart entry keyless ด้วยนะครับมีสัญญาณกันขโมยให้เรียบร้อยฟิล์มติดเป็นลูมิน่ารอบคันมาให้แล้วคุณผู้ชมนี่ นะฮะ ซีลเดิมนะครับผมสปอตอาร์คเดิมนี่สวยๆแผงประตูด้านในนะฮะ นี่คุณผู้ชมใหม่มากนะครับเป็นด้ายสีแดงนะฮะเบาะหนังที่วางแขนพักศอกก็จะเป็นหนังหมดนะครับซอกน็อตเสา เอ นะคุณผู้ชมดู ไม่ขันไม่ถอดนะครับ สภาพสวยกิ๊บ สครับเพจตรงพื้นเดิมนะครับ ซอกน็อตนะฮะ ไม่มีรอยขันไม่มีรอยถอดนะฮะ น็อตกลอนประตูนะครับผม สวยสมบูรณ์แน่นอนคุณผู้ชมนะฮะใครที่สนใจนะครับติดต่อมาได้เลย นะโครงสร้างค่อนข้างดีนะฮะสปอตเม็ดอาร์คนะครับ โอ้โหสวยๆแบบนี้คุณผู้ชม นะฮะมาจัดได้เลย นะครับคันนี้ รถปีใหม่นะครับใช้งานค่อนข้างที่จะ น้อยนะฮะแล้วก็ตัวตัวเบาะนะครับเป็นเบาะดำนะฮะปีกบงปีกเบาะค่อนข้างแน่นคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวไปสปาให้อีกรอบนึงนะครับเก็บรอยเก็บอะไรพวกนี้นะฮะตัวเบาะปั๊มโลโก้ตัว X ตรงนี้ตรงหัวหมอนคุณผู้ชมสีแดงนะฮะบ่งบอกถึงความเป็นตัวท็อปตัวพิเศษ X Series คอนโซลนะครับตรงนี้สีแดงตัว X นะฮะหล่อจัดคุณผู้ชม นะฮะ คือตัวพิเศษภายในดำล้วนนะครับ ลำโพงหกตำแหน่งรอบทิศทางคุณผู้ชมเครื่องเสียงค่อนข้างดีสำหรับอีซูซุคันนี้นะฮะดูแผงประตูคุณผู้ชมดู สวยมาก เราคันนี้นะ ตัวแอร์หลังช่องชาร์จมีไปให้ครบๆนะครับ กระเป๋านะฮะเดิมๆนะฮะที่วางแขนพักศอกด้านหลังมีมาให้นะครับ ปรับพับเก็บได้ หัวหมอนยังไม่ได้เอาพลาสติกแกะออกเลยคุณผู้ชมดูนะครับเบาะแถวสองเนี่ยปรับพับได้หกสิบ สี่สิบนะฮะ จะปรับพับได้แบบนี้เลย นะครับด้านในจะเป็นสีดำล้วนนะ ลำโพงด้านบนมีมาให้ สองจุดสอง ตำแหน่ง นะครับ หอแขวนเกลียวยึดมีมาให้ครบนะฮะ แล้วก็โครงสร้างสวยๆแบบนี้เกรด เอ ไม่มีชนหนักแน่นอนรับประกันได้เลยนะครับมีบริการตรวจรถให้สองร้อยแปดสิบสี่รายการ ผู้ชมนะครับมั่นใจได้เลยนะว่ารถของผมนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ จับสีกอใหม่เล่มไม่ชำรุดสูญหายแน่นอนนะครับ คันนี้นะครับ เคยติดแคลิบอยมาแต่ว่าถอดออกไปแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะทำใหม่เพิ่งถอดแคลิบอยออกนะครับเดี๋ยวจะทำใหม่แม็กไลเนอร์เนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับเพราะว่า ไอ้แคลิบอยเดิมเนี่ยมันไปกินขอบตัวท้ายกระบะนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะ ไล่ฟงไล่ฝ้าระบบเบรกเดิมนะครับ โครงสร้างด้านท้ายกระบะคุณผู้ชมซุ้มล้อสวยๆเงาๆแบบนี้นะฮะด้านหลังเป็นดัมเบรกคัสซีแข็งๆสวยๆช่วงล่างค่อนข้างนิ่มนะสำหรับเจ้าอีซูซุนะฮะไฟท้ายได้เป็นลาย guiding ไฟเบรกนะครับ โลโก้อีซูซุมาครบสติ๊กเกอร์ด้านท้ายกระบะสวยๆนะครับโลโก้ตัว X นะฮะที่เป็นสัญลักษณ์ของ X Series ก็มีมาให้เรียบร้อยกล้องถอยนะครับมือเปิดสีดำ นะฮะ แม็กไลเนอร์เดิมนะครับแต่เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะเพราะว่าเขาเจาะรูมานะตรงนี้นะครับเนี่ยนะขอแขวนเกลียวยึดก็หายไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ใหม่นะครับเพราะว่าเขาเพิ่งถอดแคลิบอยไป ตรงนี้ไม่ต้องเป็นกังวลคุณผู้ชมผมจัดการให้แน่นอน นะฮะนี่ดูรางน้ำหรือว่าจะอยากได้แคลิบอยใส่คืนก็ได้เช่นเดียวกันบอกผมได้เลยนะครับ สวยคุณผู้ชมนะฮะสภาพดีมากนะครับนี่ดู สภาพดีสภาพดีอันนี้นะครับรถใหม่จริงนะฮะกันชนด้านท้ายได้เป็นสีดำนะครับบันไดเหยียบขึ้นสีดำด้านนะฮะมีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยด้านล่างคุณผู้ชมดู ยางโช้คอัพช่วงล่างเดิมเพลาเดิมแหนบเดิมท่อเดิมนะครับไม่เป็นสนิมผุกร่อนเดี๋ยวผมให้ ช่างล้างทำความสะอาดให้อีกรอบก่อนส่งมอบด้วยนะครับผม สุดจริงคุณผู้ชมคันนี้นะฮะ โอ้โห สวยมาก เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะฮะฟรีดาวน์ผ่อนกันสบายๆเลยนะครับเพียงเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นะครับ ถ้าไปออกป้ายแดงคุณผู้ชมต้องใช้เงินดาวน์นะครับมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละนะฮะถึงจะผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน นะแต่ว่าตรงนี้นะครับผมผู้ชมฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผ่อน หมื่นสองพัน เหมือนกันนะฮะ ดูคุณผู้ชมสวยไหมนะครับสันเหลี่ยมมุมนะฮะตัวรถ ผ้ายงผ้ายางไม่มีขาดคุณผู้ชมใหม่มากนะครับ ซอกน็อตใหม่ๆแบบนี้นะครับแผงประตูแผงตั้งท้ายเดิมนะฮะ <coughs> มาดูซอกน็อตฝั่งคนขับเสา เอคุณผู้ชมดู นี่นะครับ ไม่ขันไม่ถอดมาเลยนะฮะสครับเพจตรงพื้นเดิมๆครับสติ๊กเกอร์เดิมความดันลมยางน็อตกรประตูนะครับสติ๊กเกอร์มอกเดิม สภาพสวยกริบนะครับใครสนใจนะฮะติดต่อมาได้เลย นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูออปชันกันบ้างดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างสำหรับเจ้า X Series คันนี้นะฮะกระจกเป็นไฟฟ้านะครับปรับสูงต่ำได้นะครับเป็นไฟฟ้าหมดแล้วเรียบร้อยแล้วก็อัตโนมัติฝั่งคนขับนะฮะเซ็นทรัลล็อกมีมาให้นะครับปรับพับกระจกเป็นจอยสติ๊กแบบนี้นะฮะ ตัวไฟปรับได้สามระดับนะครับการลื่นการถลาย A off มีมาให้ครบนะฮะ แป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับผมยังใช้งานกันได้ยาวๆนะครับดูใหม่มาก นะตัวเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะแมนนวลคุณผู้ชมนะครับปรับได้หกทิศทาง นะขออนุญาตขึ้นมาในตัวรถเลยละกันนะฮะ กุญแจนะครับก็จะเป็น Smart Entry Keyless แบบนี้นะครับ นี่กุญแจจะเป็นแบบนี้นะมีกุญแจสำรองไปให้นะคุณผู้ชมนะ นะครับปุ่ม Push Start หลายคนถามว่าอยู่ไหนนะครับอยู่ตรงนี้ นี่เลยคุณผู้ชมนะครับ อย่าเบรกแล้วกดปุ่ม Push Start ได้เลย นะครับโอ้โหอยากจะขับยานอวกาศอยู่เลยคุณผู้ชม นะครับ นี่เป็นไงจอเจอนะฮะมาครบแล้วเรียบร้อยนะ ตัวนี้พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย power นะฮะหุ้มหนัง เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ มี cruise control ไว้ให้นะครับล็อกความเร็วอัตโนมัตินะฮะเวลาเดินทางไกลนะครับขับขี่ออกต่างจังหวัดนะฮะล็อกความเร็ว ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับผมเราก็กด cruise control ได้เลยจะล็อกความเร็วได้ตั้งแต่ความเร็วที่หกสิบกิโลเมตรขึ้นไปนะครับตัวปรับเสียงเพิ่มเสียงวางสายรับสายมีให้ครบเลย นะฮะแอร์แบ็กมีให้ทั้งหมด สี่ใบ นะครับนี่พวงมาลัยวัสดุดีมากคุณผู้ชมดู เป็นหนังแล้วก็เดินด้ายสีแดงแบบนี้อันนี้คือของเดิมนะ นะฮะมาตรวัดเรือนไมล์นะครับจะเป็นแบบเข็มเรืองแสงจะมีโลโก้ตัว X สีแดงแบบนี้สดใสแน่นอนคุณผู้ชม นะครับ นี่สว่างสดใสในตอนกลางคืนหน้าจอตรงกลางจะเป็นดิจิตอลนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่พันสองร้อย โลนะครับก็ service ตามรอบให้แล้วรอบที่ หนึ่งแสน กว่าโลนะครับเพิ่งเข้า B-Quik ไปนะครับสำหรับคันนี้ประวัติเข้าเข้าเช็คระยะมีให้เห็น นะครับนี่ ประมาณนี้ นะฮะ คุณผู้ชมใครสนใจนะครับอยากจะมาลอง test drive ทดลองขับนะติดต่อหาผมเซลล์หนวดได้เลยดูกล้องถอยคุณผู้ชมนะครับเส้นบอกระยะชัดเจนเมนูภาษาไทยด้วยนะครับ รถของเรานะฮะมีการตรวจรถให้มีใบ warranty ให้มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ warranty มีเพียบคุณผู้ชมนะฮะนี่เชื่อมต่อบลูทูธวิทยุ ยู เอส บี AirPods Apple CarPlay Android Auto ได้ นะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วหน้าจอเดิมๆนะครับใช้งานกันไปยาวๆคุณผู้ชม นะฮะกล้องทงกล้องถอยชัดเจนนะครับ เนี่ยนะ นะฮะปรับง่ายนะครับแล้วแอร์เนี่ยเป็นระบบ manual นะแอร์ค่อนข้างแรงเลยคุณผู้ชมดู ครับดูความแรงของแอร์นะ เปิดแป๊บเดียวนี่หนาวเลยนะคุณผู้ชมนะ นะครับอันนี้คือปรับสุดอันนี้คือปรับกลางๆนะฮะเป็นแอร์ manual ซ่อมง่ายดูแลง่ายคุณผู้ชมนะครับตัวปลั๊ก outlet นะครับปลั๊ก ยู เอส บี ก็จะมีให้ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับไฟบอกสถานะ Airbag นะครับ ที่เก็บบัตรนะครับ ตรงกลางก็มีมานะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวโหมดขึ้นลงทางลาดชันนะฮะที่หลายคนเป็นกังวลว่า หนึ่งจุดเก้า มันจะไหวไหมขึ้นลงทางลาดชันไหวครับคุณผู้ชมนะครับมีโหมดตัวนี้เข้ามาช่วยช่วยได้เยอะเลย นะครับหัวเกียร์นะครับก็จะบอกนะฮะสถานะเกียร์นะฮะไม่ว่าจะเป็นเกียร์ P เกียร์ N เกียร์ D เกียร์ R นะครับ ไฟตรงนี้ก็จะบอกหมดนะฮะเวลาเราเปลี่ยนไปเกียร์ไหนนะหน้าปัดตรงนี้ก็จะบอกหมดนะครับ นี่เข้าง่ายคุณผู้ชมเกียร์ดูแลง่ายไม่ยุ่งยาก เครื่องยนต์ทนทานนะครับ ตัวนี้นะครับมีที่วางแก้วพักศอกวางของมาให้นะฮะแล้วก็ตัวเบรกเป็นแมนนวล วางแขนพักศอกก็จะเป็นหนังแบบนี้นะครับ มีปากกาแถมไปให้ด้วยหนึ่งแท่งนะคุณผู้ชม เผื่อใครอยากได้ เอาไปเขียนนะฮะก็จัดไปเลยนะครับไฟฉุกเฉินนะฮะติดครบปกติ ตัวนี้อีซูซุก็จะทำที่เก็บบัตรมาอีกช่องหนึ่งตรงนี้มีฝาปิดนะครับ เก็บของนะฮะอยู่ครบ คู่มือการใช้งานนะฮะนี่ เป็นเล่มหนาปึกอย่างนี้เลยคุณผู้ชมกลัวใช้รถไม่เป็นนะครับผมเอาคู่มือนี้ไปนะฮะใช้เป็นแน่นอน ลำโพงเครื่องเสียงดีมากๆนะฮะ สำหรับคันนี้นะ ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เปิดให้ฟังนะคุณผู้ชมนะ
ในสาขาที่ต้องการเสนอชื่อ
นี่คุณผู้ชม โอ้เครื่องเสียงดีนะ เห็นไหม
โดยปวดหัวเป็นไข้ซาร่า
อ้าว นะฮะ
ซาร่ายาลด
โอ้โหซาร่าเฉยเลย
ไข้
นะครับไม่มีเพลงเฉยเลยมีซาร่าเฉยเลยคุณผู้ชมนะฮะไม่เป็นไรนะครับรับรู้ไว้แค่ว่าเครื่องเสียงดีก็พอมันออกรอบทิศทางจริงไม่ว่าจะเป็นข้างบนข้างหลังนะครับหรือว่าข้างหน้า นะครับเบสนี่หนักตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลยคุณผู้ชมนะฮะตัวไฟนะครับติดสว่างสดใสซาบซ่ามาเลยทีเดียวเชียวนะครับเดี๋ยวกล้องบันทึกหน้าจออะไรต่างๆนะฮะเดี๋ยวผมจะจัดการให้แจ่มๆเลยคุณผู้ชม นะครับ เดี๋ยวผมหามาติดให้นะฮะแล้วก็ตัวรถอะไรที่มันไม่สมบูรณ์เนี่ยผมจัดการดูแลให้หมดน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำมันเฟืองท้ายผมเช็คดูให้ถ้ามันเสื่อมสภาพผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับกับรถกระบะ สายอึดคันนี้นะครับติดต่อหาผมเบอร์โทรด้านล่าง ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด เซลล์หนวดได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดู ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูคุณผู้ชมนะฮะ เครื่องยนต์จะนิ่มไหมนะครับ หนึ่งจุดเก้า นะฮะยังน่าเล่นน่าใช้งานอยู่หรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ นะครับผม Blue Power นะฮะสี่สูบ สิบหก วาล์วนะครับ หนึ่งจุดเก้า ลิตรดีเซลล้วนคุณผู้ชม เครื่องยนต์เดินนิ่งแบบนี้เลยนะฮะท่อเธอสายพานพัดลมทำงานปกตินะครับหนึ่งเครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าอัตราการเร่งค่อนข้างดีคุณผู้ชมนะครับ นี่ ประหยัดน้ำมันคุณผู้ชมที่สำคัญเลยคือรถประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ นี่ดูสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ แล้วก็คานนะฮะ ไฟเดิมคานเดิมนะครับผมน็อตนะฮะไม่มีขันไม่มีขยับ นะสภาพสวยกริบนะฮะ นี่ชมซอกน็อตนะครับผมน็อตฝาโป้ง นี่ไม่มีขันไม่มีถอดนะฮะ ฝาเดิมซินชินยางเดิมนะครับแผ่นกันความร้อนรูระบายอากาศยางรองฝาโปร่งเดิมนะครับ ตัวนี้ใครสนใจเนี่ยติดต่อหาผมได้เลยศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดนะครับเซลล์หนวดออโต้ยินดีให้บริการนะฮะแผ่นเพจเลเวลเดิมนะครับผมรีเวทสีชมพูเออรีเวทสีดำนะครับ mark สีชมพู นะครับ นี่คุณผู้ชมคานเดิมๆเลยเห็นไหม ใครสนใจนะครับอยากจะมาลอง test drive ทดลองขับติดต่อหาผมได้เลยเบอร์โทรด้านล่างศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดผมเซลล์หนวดออโต้ดีให้บริการนะครับใครที่สนใจอยู่ก็อย่าลืมเข้ามาหาผมได้เลยเซลล์หนวดยินดีให้บริการวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคุณผู้ชมคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับจะเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ